สวัสดีครับ พบกันเหมือนเดิมผมหมอณัฐวัฒน์นะฮะทางช่องนะครับดูดวงส่องฟ้าโชคชะตาราศี วันนี้ก็ มาเรียนรู้นะฮะนิสัยใจคอตามราศีและดวงดาวนะครับสำหรับท่าน ที่ตรงนะฮะหรือท่านกำลังคบหาอยู่ ดูซิว่าจะเป็นไปตามทิศทางนั้นหรือเปล่านะครับผม วันนี้เรามาพูดถึงราศีเมษหรือลัคนาราศีเมษนะครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับผม ชาวราศีเมษผู้ที่เกิดวันพุธเนี่ยแน่นอนครับอิทธิพลดาวพุธเขานะฮะมีทั้ง ถ้าในคลองเรือนเนี่ยในราศีนะฮะจะเป็นธาตุลมแล้วก็ธาตุดินด้วยนะครับ ชาวราศีเมษอิทธิพลดาวพุธทำให้เขา หนึ่งการสื่อสารการรู้จักนะฮะเป็นคนอะไรครับแคล่วคล่องว่องไวพูดจาฉะฉานนะฮะเป็นคนเก่งแล้วก็ ในสังคมกับเพื่อนนะฮะนี่เขาจะมีเพื่อนมิตรสหายเยอะมากแล้วเขา กับสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ในเรื่องปัญหานี้เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะแก้ไขได้เก่งนะครับ แล้วก็เหมือนเป็นที่ปรึกษาได้ด้วยนะครับนั้นส่วนใหญ่ผู้ที่เกิดวันพุธนะฮะชาวราศีเมษเนี่ยเพื่อนฝูงมิตรสหายเนี่ยก็หมายความว่าคุณจะมีแบบว่าเขามาปรึกษาคุณหรืออะไรต่างๆนานาแล้วชาวราศีเมษผู้ที่เกิดวันพุธคุณมีความสามารถเฉพาะด้านนะคุณเก่งเฉพาะด้านด้วยนี่คือสิ่งนั้นนะครับผมในช่วงระยะนี้ผมพูดอยู่เนี่ยน่าจะมีเรื่องงานการในอนาคตข้างหน้าโปรเจกต์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอิทธิพลดาวพุธของคุณนะครับ นั่นคือสิ่งนั้นสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะครับผมตรงนี้ เขา ดาวพุธก็แน่นอนพุธเรรวนหรือพุธไม่เรรวนความหมายนี้พุธจะอยู่ตำแหน่งอะไรสุดแล้วแต่สำหรับชาวราศีเมษแต่ผมกำลังยึดพื้นฐานของอิทธิพลดาวพุธก่อนนะหนึ่งเป็นคนค่อนข้างคิดไม่หยุดหย่อนนะฮะบางครั้งวิตกบ้างนะฮะแล้วบางครั้งดาวพุธหมายถึงได้ยินได้ฟังอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยจริงเหรอใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นบางทีดาวพุธเนี่ยเป็นการรับรู้ข่าวสารบางทีเรารับข่าวสารดีก็โอเคไปถ้าเกิดบิดเบือนเมื่อไหร่แล้วก็ทำให้มีผลต่อตัวชะตาด้วยการคาดคะเนหรือการคิดวิเคราะห์นี่คือสิ่งนั้นด้วยสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะครับผม สำหรับชาวราศีเมษเขาเป็นคนค่อนข้างธาตุไฟกระตือรือร้นแน่นอนนะฮะทั้งในด้านปฏิบัติและก็ภาคสนามและการคิดคำนวณของเขาอิทธิพลดาวพุธตรงนี้นะฮะ สำหรับท่านที่กำลังคบหากับผู้ที่เกิดวันพุธ ราศีเมษนะฮะแน่นอนเขาเป็นคนค่อนข้างเก่งและชอบแสดงออกด้วยนะครับสำหรับท่าน ถ้าคุยไม่เก่ง กับชาวราศีพุธวันพุธราศีเมษนะไม่ได้นะฮะเขาต้องมีเรื่องอะไรอยากพูดอยากคุยอะไรหรือรับรู้ข่าวสารประมาณนี้ไม่คนเป็นคนอยู่นิ่งนั่นแหละครับผมนั้น เขาจะมีสังคมบางทีเขาจะมีเพื่อนเยอะนะฮะอันนี้ต้องเข้าใจสำหรับราศีเมษผู้ที่เกิดวันพุธด้วยบางท่านคบหาอยู่เอ๊ะทำไมสังคมเยอะหรือเพื่อนเยอะประมาณนี้ด้วยเหมือนกันนะเขาขาดไม่ได้ ของชาวราศีเมษเลยเรามาลองปัญหาตรงนี้กับเรื่องมิตรสหายและเพื่อนฝูงถ้าเป็นเรื่องของความรักจะกระทบกันได้นี่คือสิ่งนั้น นะครับผม ข้อนี้ข้อดีนะแต่ข้อที่เสียล่ะ อย่างที่บอกดาวพุธเป็นดาวอะไรครับ ดาวไว้เนื้อเชื่อใจใจดีก็โอเคเต็มที่กับมิตรสหายบางครั้งไปเป็นธุระจัดการให้ด้วย นี่คือสิ่งนี้ <laughs> ผู้ที่เกิดวันพุธราศีเมษนะฮะมีอะไรเราก็จะแบบว่าอ้าวเป็นที่ปรึกษานี่เราก็ต้องไปจัดการให้เขาด้วยเหมือนกันนะฮะ กลายเป็นว่าอะไรเนี่ย มีปัญหาปรึกษาได้ <laughs> ประมาณนี้นะฮะราศีเมษผู้ที่เกิดวันพุธนั่นแหละครับ สำหรับท่านนะฮะกับเรื่องความรักแน่นอนเขาค่อนข้างที่จะสับสนนะฮะในเรื่องของความรักบางทีอาจจะคิดมาก บางทีคบกับคุณแล้วอาจเป็นคนขี้ระแวง นี่คือสิ่งนั้นเพราะอิทธิพลดาวพุธนะฮะมันจะเหมือนพุธกลางวันกับพุธกลางคืนอะไรอย่างนี้แต่เขาจะไม่ชอบแน่นอนเพราะอิทธิพลดาวพุธ เพราะว่าถ้าคุณพูดอะไรไปแล้ว และคุณพูดแล้วทำแล้วไม่ได้หรือคุณทำแล้วไม่ผิดพลาดอะไรเขาจะเอาคำพูดนี้แหละมาย้ำให้กับคุณ นะครับนี่คือสิ่งนั้นสำหรับท่านที่กำลังคบหาหรือท่านเป็นคนที่เกิดวันพุธชาวราศีเมษด้วยนะครับตรงนี้เลยนะแล้วถ้าเกิดดาวพุธที่ตำแหน่งดีนี่โอ้โหพูดจาดีมากแต่ตำแหน่งเสียปุ๊บโอ้โหพูดอย่างกับน้ำไหลไฟดับเหมือนกันนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะฮะเป็นคนพูดแบบ คล่องแคล่ง คล่องแคล่งว่องไวอะไรอย่างนี้นะครับตรงนี้แต่ข้อดีอย่างที่บอกถ้าเกิดดาวพุธดีท่านจะมีมิตรสหายดีแล้วก็นำพา ให้กับชีวิตของตัวท่านด้วยนั่นแหละครับผมตรงนี้นะครับอ่ะก็อย่างที่ทราบนะฮะข้อดีแหละและข้อเสียก็อย่างที่ทราบก็คือว่าบางทีอาจจะคำพูดบางทีคำพูดทำให้ทำร้ายจิตใจกันได้เพราะอิทธิพลดาวพุธเหมือนกันนะฮะนั้นสำหรับไทยกำลังคบหากับผู้ที่เกิดวันพุธราศีเมษหรือท่านเป็นคนวันพุธราศีเมษด้วยนะครับตรงนี้นั่นแหละครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะอย่าลืมกดติดตามชมคลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆจะนำเสนอต่อไปนะครับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ